สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมิงเอาเครื่องฆ่าเชื้อโรคนะคะมาให้กับทางโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะในการที่จะดูแลผู้ป่วยโควิดนั่นเองนะคะซึ่งที่บ้านหมิงเนี่ยหมิงมีอยู่2เครื่องด้วยกันนะคะเครื่องฆ่าเชื้อโรคนี้นะคะสามารถใช้ได้นะคะไม่ว่าบ้านเนี่ยจะมีทั้งคนสูงอายุหรือว่าจะมีเด็กนะคะแล้วก็โรคของเด็กที่เป็นการ RSV หรือเป็นโรคไวรัสต่างๆนะคะหรือว่าแบคทีเรียตัวนี้ฆ่าเชื้อได้ด้วยนะคะโดยการที่เราใส่น้ำยาแบบนี้นะคะนี่ มาดูใกล้ๆได้เลยเราจะเปิดมาด้านหลังแบบนี้นะคะ เครื่องจะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะถ้าใครเอาไปอย่างนี้นะนี่เอาตัวชิปอย่างเงี้ยใส่เข้าไปด้านหลังแบบนี้นะคะยัดเข้าไปเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดเนาะ แล้วก็ปิดสามารถนะคะเปิดได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะตัวนี้ถ้าทุกคนมีเครื่องฟอกอากาศอยู่ที่บ้านแนะนำว่าต้องมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะช่วยฟอกอากาศแล้วเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะแล้วก็เป็นเครื่องที่คิดค้นมาจากประเทศสเปนนั่นเองนะคะนี่เลยนะคะติดต่อกันได้เดี๋ยวมินจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะตอนนี้เนี่ยต้องดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะออกไปไหนกลับมาบ้านนะคะก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดกันดีๆแล้วยิ่งมีตัวนี้มาเป็นตัวช่วยนะคะเราจะรู้สึกว่าบ้านเราสะอาดขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ